โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่ถูกปรับมาใหม่ทั้งหมดในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็อาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยนิดนึงนะครับผมนะก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวปรับใหม่จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ รู้สึกว่าน่าจะชื่อเอสคานอนะครับอันนี้ถ้าผมพูดชื่อผิดตัวไหนไปก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผมเนาะก็จะเป็นเอสคานอนะครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามัน buff อะไรมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นทางด้านของอูซุยนะครับผมก็ได้ทำการถูก buff มานั่นเองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโจนาธานนะครับผมรู้สึกว่าจะหาได้จากStardust นะครับผมส่วนเอสคานอนะครับผมก็สามารถหาได้จากตู้นะครับผมแล้วก็อูซุยก็หาได้จากตู้เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าเอสคานอเนี่ย น่าจะต้องอีโวขึ้นไปมั้งนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับโอเคแต่สำหรับตัวของโจนาธานเนี่ยมันต้องหาจากตู้ Stardust เท่านั้นนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าณตอนนี้มันมีอยู่หรือเปล่านะแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นทางด้านของมิสเตอร์แวมไพร์นะครับผมซึ่งผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับขอเรียกว่ามิสเตอร์แวมไพร์ตามชื่อในเกมเลยละกันเนาะก็ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการเพิ่ม blessing เข้ามานะครับผมก็ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่มเข้ามานานแล้วนะครับผมก็อัปเดตเนี้ยนะครับผมเพิ่งเพิ่มมาในอัปเดตเนี้ยนะครับนี่เลยก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับมิสเตอร์แวมไพร์เพิ่มอะไรมาเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวต่อไปเป็นหน้าของลิมิเลียนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดชื่อถูกหรือเปล่าเนาะลิมิเลียนะครับผมก็ได้ทำการ buff มานั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าจะ buff skill กดมานะก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบแล้วกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะแล้วก็ตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นด้านของอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น power นะครับผมแต่อันนี้เขาเปลี่ยนโมเดลเนาะป้องกันลิขสิทธิ์นะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคแต่อันนี้เอาไว้รีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่ผมเอาใส่ช่องเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวสุดท้ายก็จะเป็นด้านของคิสรุนั่นเองนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็เปลี่ยนโมเดลเหมือนกันนะครับสำหรับ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะถือเป็นดาบแสงนะครับประมาณนี้ก็สำหรับpower กับคิสรุนะครับเอาไว้รีวิวรอบ2แล้วกันอันนี้ก็คือรอบแรกนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวละครที่ปรับมาใหม่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมเราไปดูกันเลยโอเคครับผมตัวแรกก็จะเป็นทางด้านของ e s c a n o นั่นเองนะครับผมค่าวางของ e s c a n o ก็จะอยู่ที่ 5,000 นั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ที่ 5,000 เนาะโอเคเมื่อวางไปก็จะเป็นการโจมตีแบบทรงโคนนั่นเองนะครับผมวางแล้วก็สามารถขายได้นะครับผมวางได้มากกว่า 1 ตัวด้วยนั่นเองนะครับก็อันนี้รู้สึกว่าถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยคือ damage มันจะเพิ่มทุกๆ wave นะครับผมไอ้ รูปอันเนี้ยนะโอเคก็จะประมาณนั้นนะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่นะครับผมต่อ wave นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นโหมดทดลองมันเพิ่ม damage ไม่ได้นะครับ มันต้องเล่นแบบ Infinity Story นะครับผมที่มันจะมีหลาย wave นะครับผม damage ถึงจะเพิ่มเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของเอสคานอนก่อนเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค อ๋อปล่อยเป็นไฟนะครับผมค่อยๆระเบิดไปนะครับผมเป็นแนวตรงนะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอฟเฟกต์มันถูกเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เอสคานอเลยนะครับ อ๋อแล้วอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับก็คือนี่เลยนะครับ damage ก็จะเพิ่มตามที่เราเห็นเลยโอเคนะครับ damage เพิ่มนะครับต่อ wave อยู่ที่420เนาะอันนี้ผมเพิ่งเห็นโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับอัพขั้นแรกใช้เงินอยู่ที่ 3,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 83,000 นะครับผม โอเคขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 5,000 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 140,000 นะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มต่อ wave นะครับเพิ่มอยู่ที่ 1,400 โอเคนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบทรงโคนะครับผมแต่มันจะขยายกว้างขึ้น โอเคเรามาดูกันนะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกเลยนะครับผมมันเป็นธาตุ Holy นะครับผมเป็นธาตุแสงเนาะก็สำหรับตัวของเอสคานอนะครับก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ ตามนั้นนะครับสำหรับตัวของเอสคานอเนาะ โอเครู้สึกว่าจะเป็นการใช้ขวานฟันนะครับผมดูอีกรอบแล้วกัน นี่เลยจะเป็นการใช้ขวานฟันไปนั่นเองแล้วก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ปึ๊บนะครับประมาณนี้ โอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 8,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 240,000 ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 13,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 450,000 นะครับผม wave นะครับผม damage เพิ่มต่อ wave เพิ่มเป็น 4,100 ต่อ wave นะครับ โอเคนะ แล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 20,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 920,000 นะครับผมขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 450,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น2,100,000 นะครับโจมตีจาก 6 วิเพิ่มมาเป็น 9 วินะครับระยะเพิ่มมาเป็น 80 นั่นเองแล้วก็จะมีท่าใหม่นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบCircle LE ละนะครับวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ โอเคไหนดูซิ เป็นการ เสกลูกบอลนะครับผมก้อนใหญ่ๆนะประมาณนี้ แล้วก็ระเบิดนะครับผม มีเสียงด้วยนะอ๋อรู้สึกว่าเหมือนตัวจะใหญ่ขึ้นด้วยนะเนี่ยนะครับ เหมือนตัวจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ขยับแล้วก็หดตัวลงมานะครับแต่ตอนแรกคือตัวมันใหญ่ขึ้นด้วยนะโอเคครับผมอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 600,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 3,500,000 นั่นเองนะครับระยะเพิ่มเป็น 100โอเคขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 900,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 5,800,000 นะครับแล้วก็ damage นะครับผมเพิ่มต่อ wave อยู่ที่ 190,000 นั่นเอง โอเคตอนนี้ก็อัพตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เอสคานอนั่นเองนะครับผม ก็แอนิเมชันก็ตามเดิมเลยนะครับผม เนี่ยขยายร่างด้วยนะครับ นี่เลยนะ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ยอดแล้วก็หดตัวลงนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูทางด้านของ buff กันเลยดีกว่านะครับผมเมื่อโดน buff damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเคผมจะวางตัว buff ไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ damage ของเอสคานอนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่5,800,000นะผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บ damage ตอนนี้นะครับอยู่ที่20 ล้านนั่นเองนะครับผมก็20 ล้านนะครับผมใน 9 วินะครับสำหรับเอสคานอก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเราไปดูกันที่อูซุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคเรามากันที่อูซุยกันนั่นเองนะครับผมสำหรับอูซุยนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็การโจมตีเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมแล้วก็จะติดทางด้านของเลือดไหลด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถวางแล้วก็ขายได้นะครับผมอูซุยวางได้มากกว่า 1 ตัวนะครับผมเพราะงั้นก็คือติดเลือด 100% เลยนั่นเองนะครับผมไม่ ติดลบ75%นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันวางได้มากกว่า 1 ตัวนะครับโอเคเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะ โอเคเป็นระเบิดนะครับผมเป็นการเหมือนเข้าไปฟันระเบิดหรือมั้ง ประมาณนี้นะครับ อัพขั้นแรกนะครับผมชิ้นอยู่ที่ 2,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น40,000นะครับผมแล้วก็ระยะเพิ่มมา64 นั่นเองนะครับ โอเคขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 3,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 80,000 นั่นเองนะครับผมระยะเพิ่มเป็น 69นะครับผมแล้วก็ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 5,400 นะครับ damage เพิ่มเป็น 130,000 นะครับผมระยะเพิ่มมาเป็น 79 นั่นเอง โอเคก็จะมีแอนิเมชันใหม่นะครับผมเป็นการโจมตีแบบ Circle E เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวดูซิ เป็นการฟันแล้วก็พุ่งกลับมานะครับผมแล้วก็ระเบิดด้วย ปึ๊บประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 7,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 220,000 นะครับ ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 9,000 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 420,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 89นะครับก็จะเป็นการโจมตีเป็นทรงโคนแล้วนะครับ ปึ๊บเป็นการเอาฟันนะครับผมแล้วก็ระเบิดนั่นเอง เป็นการแบบว้าฟันเนี่ยปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็ระเบิดประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 17,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 630,000 ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 390,000 นะครับผมก็จะเพิ่ม damage มาเป็น 1,100,000 ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 1,400,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 3,700,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 110 โอเคอูซุยก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็นแอนิเมชันเดิมเลยนะครับก็ติดเลือดนะครับผม5ครั้งใน8วินะครับผมก็คือเราจะเอาทางด้านของ3,700,000นะครับผมไปคูณกับ5นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ของอูซุย damage รวมติดเลือดแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่เท่าไหร่กันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาหาทางด้านของ damage คร่าวๆของอูซุยกันก่อนเลยด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็คือไม่ใช่ damage ทั้งหมดของอูซุยนะครับผมมันเป็นdamage ที่เราเห็นเท่านี้นะครับผมจริงๆมันคือมันจะมีเลขข้างหลังอีกแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับใครที่อยาก เห็น damage ทั้งหมดของอูซุยนะครับก็ไปดูในวิกินะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิกิได้ทำการอัปเดตทางด้านของ damage ของอูซุยแล้วหรือยังนะครับโอเคมานะครับผมก็คือตอนนี้ยังไม่มี buff นะครับ damage รวมติดเลือดนะครับผมอูซุยก็อยู่ที่ประมาณ 18 ล้านถึง 19 ล้านนั่นเองนะครับผมสำหรับ damage ติดเลือดของอูซุยนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาบวก buff ไปอีกนะครับ damage อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับผมตอนนี้อยู่ที่3ล้าน7นะครับผมกด buff ไปเลยปุ๊บ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 13 ล้านนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ บวกเลขเลยกันแล้วกันนะครับผมว่า damage คร่าวๆของอูซุยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมdamage ตอนติดเลือดนะครับผมแบบ buff ด้วยนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ 66 ล้านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับผมก็สามารถไปลองไปหาดูในวิกิได้นะครับ สามารถหาดูข้อมูลได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ 13 ล้านนะครับผมถ้าติดเลือดด้วยก็ 66 ล้านนะครับผมใน 5 วิโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับอูซุยก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้นะครับผมเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค มากันที่ตัวต่อไปนะครับผมเป็นด้านของโจนาธานนั่นเองนะครับผมนี่เลย ค่าวางก็อยู่ที่ 500 นะครับผมลืมบอกเลยอูซุยนะครับค่าวางอยู่ที่ 650 นะ โอเคสำหรับโจนาธานนะครับผมก็จะเป็นตัวจากสตาร์ดัสนั่นเองนะครับ ก็เมื่อวางไปก็จะเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นั่นเองนะครับผม damage อยู่ที่ 29,000นะครับก็ตีไปสักว่า 30,000แล้วกันนะ ทีนี้นะครับเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม ปล่อยเป็นเหมือนน้ำนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้พลังอะไรนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุไฟฟ้านั่นเองนะครับผม โอเค ก็เป็นการเหมือนปล่อยเป็นอากาศเป็นน้ำนะครับสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะครับอัพขั้นแรกใช้เงินอยู่ที่ 2,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 110,000 นั่นเอง ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 3,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 260,000 ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 7,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 440,000 นั่นเอง แล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 9,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 830,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 80 นะครับ โอเคก็จะระยะกว้างขึ้นนะครับผมก็ Circle เหมือนเดิมนะครับเรามาดูกันว่าแอนิเมชันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนาะ อ่ะ มีเสียงด้วยนะครับผม เหมือนเป็นการพุ่งเข้าไปฟันหรือเปล่านะครับผมเราดูอีกรอบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นการหมุนเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นการหมุนดาบหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 22,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น1,400,000 ขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 100,000 นะครับผม damage เพิ่มเป็น3,500,000นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 100 โอเคก็จะโจมตีเป็น Circle AOE เหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาดูท่ากัน นะครับผมมีเสียงพูดด้วยนะครับผมเป็นการเผานั่นเองนะครับผมก็จะติดเป็นหน้าของ sunburn นั่นเองนะครับผม อ่ะนี่ครับผมประมาณนี้ก็จะติด sunburn ด้วยนะครับ แล้วก็โจนาธานนะครับผมก็วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมวางก็สามารถขายได้นะครับ ก็ถ้าวางได้แค่ตัวเดียวก็จะติดลบนะครับผมทางด้านของติดสถานะเนี่ยมันจะติดแค่ติดลบนะครับผมอยู่ที่ 75% เนาะ ก็จะติดเผาติดสถานะ damage ลดลงนะครับ ประมาณนั้นนะโอเค อัพขั้นต่อไปชิ้นอยู่ที่ 170,000นะครับผม damage เพิ่มเป็น6,600,000นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 110 โอเคตอนนี้โจนาธานก็อัพเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage อยู่ที่ 6 ล้านเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 6 ล้านนะครับผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บนะครับตอนนี้ damage โจนาธานอยู่ที่ 23 ล้านนะครับผมนี่เลยก็โจนาธานก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ติด sunburn ด้วยเนาะ โอเคเรามาดูแอนิเมชันอีกรอบครับ นี่นะ เหมือนเป็นการเผานะครับผมเป็นการปล่อยไฟขึ้นมาเผานะ โอเค ก็มีเสียงพากย์ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ มากันที่ตัวต่อไปครับผมเป็นร่างของมิสเตอร์แวมไพร์นะครับผมค่าวางอยู่ที่ 666 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเลข 666 เลยนะครับ นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมวางก็สามารถขายได้นะครับผมวางได้มากกว่า 1 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็มีติดเลือดเหมือนกันเลยนะครับผมติดเลือด 5 ครั้งใน 8 วินั่นเอง โอเค damage เริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 นะครับผมโจมตี 5 วินะครับระยะ 33 ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครธาตุมืดนั่นเองนะครับผม มานะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเป็นการโจมตีแบบCircle AOE ด้วยนั่นเอง โอเคครับผม นี่เลย ปล่อยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสีแดงๆนะครับผม ปุ๊บนะครับเหมือนเป็นลำแสงแรงๆนะครับผมแดงๆไม่รู้ว่าเป็นยิงปืนหรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะครับผม มีท่าด้วยนะเนี่ย โอเคนะครับผมอัพขั้นแรกใช้เงินที่ 1,000 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 41,000 อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 3,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 76,000 เนาะ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 3,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 120,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 43 โอเคก็จะเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคครับผม เป็นการยิงรัวๆนั่นเองนะครับผมเหมือนเป็นการหันคอด้วยนี่ แล้วก็ยิงนะครับผมรัวๆเลยนะครับเป็นระเบิดด้วยนะ โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงินที่ 4,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 180,000 นะ อัพขั้นต่อไปใช้เงินที่ 6,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 250,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 48 โอเคขั้นต่อไปใช้เงินที่ 8,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 340,000 และก็ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 8,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 420,000 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 89 โอเคก็จะมีท่าใหม่ด้วยนะครับผมการโจมตีแบบ Circle AOE เหมือนเดิมเลย อ่ะ โอเคเป็นพลังนะครับผม เหมือนปล่อยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มีดวงตาด้วยนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์มือด้วย โอเคแล้วก็เปลี่ยนร่างด้วยนะนี่นะครับผมเพิ่งเห็น นี่เลยเปลี่ยนร่างด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นร่างอะไรนะอัพขั้นต่อไปใช้เงินที่ 10,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 1,200,000 นะครับโจมตีจาก 5.5 วินะครับผมเพิ่มเป็น 9 วิ โอเคก็จะมี skill กดด้วยนะครับซึ่ง skill กดผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคเรามาดูแอนิเมชันก่อนว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ โอเคแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะครับปล่อยเป็นอะไรไปสักอย่างนะครับผมเป็นก้อนเหมือนเป็นก้อนเลือดหรือเปล่านะ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ skill กดกันเลยดีกว่านะว่าทำอะไรได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะมาเสกนะครับให้มอนเลือดเยอะก่อนแล้วกัน โอเคเอาเลือดสัก โอเค146 ล้านนะครับผมเลือดประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มานะครับเรามาเสกกันเลยดีกว่า ผมจะกดไปเลยปุ๊บ โอเคปล่อยเป็นออร่าดำๆนะครับผม โอ้แล้วก็จะมีเหมือนเป็น อัศวินนะครับผมขี่ม้ามาแต่ทำอะไรได้เอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมรู้สึกว่าจะ damage มั้ง โอเคประมาณนี้ครับผม ดูว่ามันจะเป็นการล้างสถานะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมลองวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันว่าสามารถกดได้รัวๆหรือเปล่า โอเคกดได้รัวๆนะครับผม ไม่ติด global cooldown นะครับผมเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามันกดรัวๆเลยนะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเสกตัวที่มีสถานะออกมาสักตัวหนึ่งแล้วกันเอาเป็น ตัววิ่งเร็วแล้วกันนะครับเอาเป็นตัววิ่งเร็วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันล้างสถานะหรือเปล่านะ ปึ๊บ โอเคปั๊บ อ๋อเหมือนเป็นการติดเลือดนั่นเองนะครับผมเพื่อถ้ากดไปปุ๊บมันจะติดเลือดนั่นเองโอเค น่าจะใช่นะครับผมเมื่อกดไปมันจะติดเลือดนะเอาตามความเข้าใจนะครับผมคิดว่าน่าจะติดเลือดนั่นเอง โอเคกดปุ๊บจะติดเลือดนะครับผมติดเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามา buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่1,200,000นะ ผมจะกด buff ไปเลย ปึ๊บตอนนี้ damage อยู่ที่4,400,000นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามารวมกับติดเลือดด้วยนะครับผมก็ damage อยู่ที่4,400,000นะครับผม70,000นะครับผมคูณ5เข้าไปก็ติดเลือดนะครับอยู่ที่22ล้านนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับมิสเตอร์แวมไพร์ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ไปเรามาดูกันเลยครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของเซตนี้ละกันนะครับผมรอบแรกก็จะมีประมาณนี้เนาะก็จะเป็นหน้าของเอมิลี่นะครับผมก็นี่เลยนะครับ ตัวละครนี้นะครับผมค่าวางอยู่ที่300นะครับผมวางได้มากกว่า1ตัวนะครับผมก็สามารถขายได้ด้วยนะครับค่าวาง300เป็นตัวละครที่ถือว่าใช้ค่าวางที่ถูกมากเลยนะครับผมแล้วก็ตีแอร์นะครับผมแล้วก็แช่แข็งได้ด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ธาตุเป็นธาตุน้ำนะครับ สำหรับเอมิลี่นะครับผมจะโกงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยเป็นตัวละครที่ลง raid ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองนะครับผม มันดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็ขั้นแรกนะครับผมก็ damage อยู่ที่7,000นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะ โอเคเป็นการปล่อยเหมือนเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับผมยิงลงไป นี่เลยฟึบนะครับประมาณนี้ตัวละครนี้นะครับผมไม่มีเสียงนะโอเคอัพขั้นแรกจึงอยู่ที่ 1,200 นะครับ damage เพิ่มเป็น 37,000 ขั้นต่อไปจึงอยู่ที่ 2,100 นะครับ damage เพิ่มเป็น 89,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 60 ขั้นต่อไปจึงอยู่ที่ 3,400 นะครับ damage เพิ่มเป็น 160,000 ขั้นต่อไปจึงอยู่ที่ 6,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 280,000 นั่นเองนะครับผมระยะเพิ่มเป็น 75นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมวงก็จะใหญ่ขึ้นนะ ประมาณนี้ โอเคเป็นการเสกน้ำแข็งขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะมีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เริ่มจะมีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นมา โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการเสกน้ำแข็งเนาะ อัพขั้นต่อไปนะครับผมจะอยู่ที่ 12,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 440,000 นั่นเอง และก็ขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 20,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 840,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 90 โอเคก็อัพตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี skill กดด้วยนะครับสำหรับเอมิเลียนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่า damage ค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับผมก็อยู่ที่ 800,000 นะครับผม โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปดู skill กดของเอมิเลียนะครับผมเรามาดู buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าโดน buff damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคตอนนี้ damage ของเอมิเลียอยู่ที่840,000นะครับผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บ ตอนนี้ damage อยู่ที่3ล้านกว่าๆแล้วกันนะครับประมาณ3ล้านนะ โอเคนะครับผมแล้วก็ความโกงของมันนะครับผมก็คือ skill กดมันนี่แหละครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะเสกตัวละครมอนออกมานะครับผมเลือดอยู่ที่ประมาณสัก100 ล้านแล้วกันนะ โอเคนะครับผม1ล้านนะครับผม120ล้านนะครับผมจะเสกออกมาเลยปุ๊บ120ล้านนะครับผมจะกด skill ไปเลยสังเกต damage ตรงนี้นะครับปุ๊บ โอเคนี่เลยนะครับผม เลือดอยู่ที่35ล้านนะครับผมเลือดลดลงมาเหลืออยู่ที่35ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ความโกงของมันก็คือมันสามารถ spam skill ได้นั่นเองนะครับผมกดไปปุ๊บเห็นไหม คือมันกดได้รัวๆเลยนะครับผม คือเราวางได้เท่าไหร่นะครับผมเราก็สามารถวางแล้วก็สแปมกด skill ได้เลยนะครับผมไม่ติด global cooldown อะไรทั้งสิ้นเลยนะ โอเคแล้วก็ตัวละครมาเป็นตัวละครที่แช่แข็งได้ด้วยนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่เลยเมื่อกด skill ไปก็จะประมาณนี้นะครับผม เราก็สามารถกด auto skill ได้เลยเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะวางขายก็ได้เห็นไหม กด2ที่นะครับผมเลือด120ล้านก็ตายเลยนะครับผมกดแค่2ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ไว้สำหรับเคลียร์ wave ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาลองแบบนอกระยะกันก่อนดีกว่านะครับผมเผื่อมีใครสงสัยว่านอกระยะจะทำได้หรือเปล่านะ โอเคมา นอกระยะนะครับผมเซออกมานะครับผมนอกระยะกดไปปุ๊บ โอเค นอกระยะก็ทำได้นั่นเองนะครับผมนี่เลย นอกระยะก็ทำได้โอเคนะเรามาลองอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับจะสังเกตว่าระยะไม่ถึงนะปุ๊บโอเคหายไปเลยนะครับผมก็คือรู้สึกว่าน่าจะทำทั้ง map เลยนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับตัวของเอมิเลียนะครับ นี่เลยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมมันลง raid ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ปุ๊บนี่เห็นไหมคือมันโดนนะครับผม damage น่าจะทั้ง map นั่นแหละนะครับผมคล้ายๆโทจินะครับเป็นการกดระเบิดเหมือนคล้ายๆโทจินะครับผมแต่รู้สึกว่าโทจิน่าจะแรงกว่ามั้งนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ เซตที่2เลยดีกว่านะครับผมอีก2ตัวนะครับผมคิซารุกับ Power นะครับผม buff อะไรมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมอีก2ตัวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Power แล้วก็คิซารุนั่นเองนะครับผมนี่เลยก็ Power นะครับผมเรามาดูที่ Power ตัวแรกก่อนเลยนะก็ค่าวางนะครับผมอยู่ที่500นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของ Power นะครับผม ก็วางไปนะครับผมก็จะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับแล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครติดเลือดด้วยนะครับผม5ครั้งใน8วิเหมือนเดิมนะครับผมวางแล้วก็สามารถขายได้นะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้วางได้มากกว่า1ตัวนั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่า power จะทำอะไรได้เนาะแล้วก็ตัวละคร power นะครับผมเมื่อวางไปก็จะตีเป็นแบบตีตัวเดี่ยวนะครับผมไม่ได้แบบตีแบบ circle AOE แบบทรงโคนเลยนะตีแบบตัวเดี่ยวนะครับโอเคเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะ โอเคมีแอนิเมชันหรือเปล่า อันนี้ผมเปิดแอนิเมชันนะ รู้สึกว่าไม่มีแอนิเมชันนะครับผมรู้ว่ามันเป็น skill ยังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ มันเหมือนเป็นแบบปกติเลยนะครับผมแล้วก็มอนก็หายไป นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับผมอัพขั้นแรกนะครับผมจะอยู่ที่500นะครับผม damage เพิ่มเป็น 62,000 นะครับอัพขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 120,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 50 ขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 310,000 ขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 15,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 580,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 90 โอเคก็จะตีเป็นCircle AOE นะครับผมเปลี่ยนจากตีตัวเดี่ยวนะก็เปลี่ยนเป็น Circle AOE แล้ว มาเรามาดูแอนิเมชันกัน จะเปลี่ยนไปหรือยัง เหมือนเดิมเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะมันรู้สึกว่ามันจะไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยนะครับผม อ่ะครับ ผมก็อัพขั้นต่อไปชื่อที่ 30,000นะครับ damage เพิ่มเป็น1ล้านนะครับผมขั้นต่อไปชื่อที่ 600,000นะครับผม damage เพิ่มเป็น2,600,000นะครับระยะเพิ่มเป็น100โอเคขั้นต่อไปชื่อที่1,100,000นะครับผมก็ damage ก็จะเพิ่มเป็น5,300,000นะครับผมแล้วก็จะตีแอร์ด้วยนะ โอเคตอนนี้ก็อัพตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือมันจะไม่มีท่าอะไรเลยนะครับผมก็ตีแอร์นะครับผมติดเลือดไหลนะครับผม5ครั้งเนาะแต่ไม่มีแอนิเมชันนะครับผมอันนี้ผมก็เปิดแอนิเมชันเรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ปิดด้วยนะครับเนี่ยไม่ได้ปิด โอเครู้สึกว่าแอนิเมชันยังไม่มาหรือว่ายังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่า damage ของpower นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเค ตอนนี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่5,300,000นะครับผมจะกด buff ไปเลยแล้วกันนะ โอเค buff ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่ 18 ล้านนะครับผมมานะครับ เรามาทำการเริ่มคูณกันเลยดีกว่านะครับผมว่าติดเลือดเท่าไหร่นะครับผม 18.8 นะครับผมคูณ 5 นะครับผม damage ของการติดเลือดด้วยนะครับจะอยู่ที่ 94 ล้านนั่นเองนะครับผมนี่เลย ก็เป็นการตีแบบทรง ก็เป็นการตีแบบ Circle AOE นะครับผมก็ติดทีละ 90 กว่าล้านนะครับผม ก็วางได้มากกว่า 1 ตัวด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือติดเลือดเต็มๆ 100%เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ power ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมมากันที่ตัวสุดท้ายครับผมเป็นด้านของคิซารุนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวจากวันพีซเนาะแต่อันนี้เปลี่ยนโมเดลนะครับผม remodel ใหม่นะครับผมก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะป้องกันลิขสิทธิ์นะครับผมก็เท่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะมานะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าคิซารุจะเป็นยังไงเนาะก็ตัวละครนี้ครับผมเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านะครับผม electric นั่นเองนะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ 10,000นะครับโจมตีอยู่ที่ 4.2 วินะครับผมระยะ 40 นะก็จะตีแอร์เลยนั่นเอง โอเคเป็นตัววางบนเนินนั่นเองนะครับผมแล้วก็โจมตีเป็นโจมตีแบบCircle AOE นะครับโอเคมานะครับ มาดูกัน โอเค อันนี้ก็จะมีเสียงด้วยนะครับผมตัวนี้นะคิสรุผมค่อนข้างที่จะชอบพลังผลแสงมันอยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นการยิงผลแสงไปนั่นเองนะครับผมอัพขั้นแรกจะอยู่ที่ 500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 23,000นะ ขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 160,000 นั่นเองนะครับระยะเพิ่มเป็น 60 โอเค ก็นี่เลยนะครับผมซึ่งที่ผมชอบมันก็เพราะว่าระยะมันก็ไม่ใช่วงมันค่อนข้างที่จะใหญ่เวอร์นะครับผม คือเรียกได้ว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือน Full AOE เลยนะครับผมรู้สึกว่า วงการโจมตีมันเนี่ยเทียบเท่ากับ วงของเขาเรียกว่าไงอะวงของรอบตัวมันนะครับผมวงระยะการตีมันนะคือแบบรู้สึกว่าจะเท่ากันเลยนะ ประมาณนั้นนะครับผม มานะครับเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะ นะครับผมเป็นการยิงแสงไปหรือเปล่านะ ปึ๊บ นี่นะครับผมไม่รู้ว่ามันเตะหรือว่ามันยิงแสงไปจากขานะ โอเคนะครับผมอัพขั้นต่อไปชิ้นที่ 13,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 250,000 ขั้นต่อไปชิ้นที่ 30,000 นะครับผมก็ damage เพิ่มเป็น 720,000 นะครับผมขั้นต่อไปชิ้นที่ 1,900,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 4,700,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 100 โอเค ตอนนี้ก็อัพตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมระยะก็ประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ คือมันค่อนข้างที่จะกว้างจริงๆนะครับผมระยะการโจมตีโอเค ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับผมเป็นการเสก เป็นเหมือนฝนแสงนะครับผม เนี่ยเสกลงมารัวๆนะครับผม นะครับค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะ เป็นแอนิเมชันที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครมันก็ค่อนข้างที่จะ วงค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะครับผมเป็นตัวละครที่อัพถูกนะครับ ไม่ต้องอัพตันมันก็ค่อนข้างที่จะวงใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ อัพตันก็ปุ๊บเห็นไหมก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวางได้มากกว่า1ตัวนะครับผมแล้วก็ขายได้นะครับคิสรุ อ่ะนะครับทีนี้เรามาดู buff กันเลยดีกว่านะครับผมว่าคิสรุโดน buff แล้ว damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่4,700,000นะผมจะ buff ไปเลยปุ๊บ โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่16ล้านนั่นเองนะครับผม 4.2 วินะครับผมแล้วก็ตี16ล้านใน 4.2 วินั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็วงค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับสรุปตัวที่โดน buff มาในอัปเดตนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างครับผมสำหรับตัวละครที่รีวิวมานะครับผมใครที่รู้สึกว่าตัวละครนี้นะครับผม buff มาค่อนข้างที่จะดีนะครับตัวไหนที่ไม่ดียังไงก็สามารถบอกกันได้เนาะซึ่งบางตัวผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน buff อะไรนะครับผมซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ buff ทางด้านของพวก damage นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอัพถูกขึ้นหรือเปล่านะครับผมในแต่ละตัวนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมไม่เคยใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผมว่ามัน buff อะไรมานะครับผมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ buff พวกเรื่อง damage มานะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ